เดี you, ๋ยวเดี <m issions> nice <cannot be> <spared> okay. ๋ยวเดี๋ยวนั่งกอบนั่งกอบนีณนั่งกอบนี่โอเคกางตะทายสวัสดีมูสกูทุกคนวันนี้พบกับข่าวประจวบคือเก่าสองป่าโฆษณานะวันนี้ทีมงานโทรมาทุกคนโทรมาบอกเอกไปหาแนี่ยพอดี มีอันนั้นเป็นได้เย็นนะทุกคนเตัวไมาไหวเด้อตัวหอกเสร็จแล้วออกไปหาทีมงานนะโอเคติดตามเหมือนกันทุกคนถ่ายกับคนจิโต้กทุกคนเด้อป่าหองอยู่นะหรองผ่าเมือคขึ้นอยู่ Sài. Oh. Sài lăng, à? lăng oh. <laughs> năm đây. Ồ. Đây hiện. Hả? Cái lăng chắp. Rồi, đây. sen. À thôi. <laughs> đang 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 phải rồi đang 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 đó đang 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 giờ đang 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 cái, cái đang <laughs> <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp กำนีงจะบนต๊ะโอ้นี่โบนน,บนี่กระ มันก็มาเน,นี่ยแหละเฮ้ามันต้องไปใกล้เรายุบตลาดเขาได้กินอยู่เราี่โอ,โอ้อืมเห็นบ้าเห็นบ้า

plo <laughs> the มมนกอบกมันหยาบนะตอนนี้่าเลยจ้ะผ่าเลยพี่น่าผ่าเปย มีน้ำผาด้โอ้น้ำเนาะน้เดียมาทุกคนมาแชรกันด้วยจะกาจะมากินจะมาบกินฮะนถ้าว่าเขากิน่ ママっとおかまママ

กอบนีนั่งกอนีนบูชาเฮือนี่พีตบอกไปเปลี่ยนไมเด้วยไเอาบรรจันบรรค่าไป้บรรจัดบรรจันบรรค่าแล้กจัดใส่วันเซาวันทิศเอียีกินน้ำนตี้ Đấy cái cái vào vẹn này. đi. Rồi bớt hẳn. Đấy. lót. Đây lót. Lót

มันวีอยู่เลยวิ่งขมุ้มป้าป่ไอ้วาน่ากลันเมเออโอ้ไปแจกแงประได้เนาะมต่อเข้าบรรยากาศมาหากินมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคน ลองเบ่งตับวานก่อน băng đang còn Hãy subscribe cho kênh không

ไปนิดไปน่นเนนบนรถไฟมาท้องขันมากอ้ยตลอดแล้วเอาเนี่ยดีๆมากินเลยเมาก็ได้แล้วถือเ่าหมท่านแล้วเดี๋ยวกํำลังมูโจ๊ขอ้นรถไทเลยมูโจ๊เนยป้าปาหายดีหรอยังว่ามากยัง่ามูโอ้ยมันก็ธราทุกสับดายังตัดอรอ เบิน่วอันนั้นลีก่นแรนเขาแลนองาดูเลแต่แซมจได้ยิ่ เอาออกสวนต้นโตกนี่เข้าอื่นครับสภาพบัดีเงแล้วนนี้แดีัตัวนี้มันจะมันกเาห bỏ lên cẳng, đâm thô, để thang nhau lên luôn. hả, siêng là liên đấy ok.